ของแท้ค่ะ ของแท้ ของสวยๆ ของงามๆนะคะ ของถูกๆด้วย ขายที่ดินราคาถูกนะคะ แปลงนี้ สองไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวานะคะ มีเศษนิดหนึ่ง ขายเหมาๆนะคะ ขายถูกๆที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ ดูดิมีวิวภูเขา มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะคะ ถนนเข้าออกสะดวกสบายนะ แล้วก็ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนี่ ขายเหมา เพื่อที่พี่น้องนะคะจะได้ซื้อได้นะ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตนะคะ ถนนคอนกรีตเข้ามาถึงที่ดินเลย เข้าจากถนน สามสี่เก้าเก้า นะคะ อยู่ตำบลวังไคร้ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นี่เปิ้ลถ่ายมุมสูงให้ดูซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า อ่า มันจะได้ภาพสวยๆ แล้วก็เห็นมุมกว้างๆนะคะ จะได้รู้ว่ามีเพื่อนบ้านเยอะด้วยนะ อยู่ในหมู่บ้านท่าหัวรบนะคะ ถ้า search ใน Google ก็จะรู้นะคะว่าหมู่บ้านท่าหัวรบอยู่ตรงไหนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูวิดีโอมุมสูงกัน แปลงนี้นะคะ น้ำไฟมีอยู่แล้วนะคะ ในพื้นที่บริเวณที่ดินนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทำบ้านสวนได้เลยนะคะ ใครที่มี อ่า เหมือนมี มีแผนว่าอยากจะปลูกบ้านนะคะ มาดูแปลงนี้เลย เพราะว่ามีเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็อยู่ในชุมชน ไม่น่ากลัวนะคะ หาของกินก็ง่าย ไปแก่งกระจานก็ง่าย ไปแก่งกระจานเพียงแค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเอง แล้วก็ไปชะอำ สามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ หน้ากว้างของที่ดิน ห้าสิบเจ็ด เมตร ยาว เจ็ดสิบแปด เมตรนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย สวยมากๆนะคะ ดูพื้นที่สีเขียวค่ะ ต้นไม้เยอะ โอโซนดีนะคะ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยที่เราเห็นมุมกว้างๆนั่นน่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีถนนนะคะ ที่ว่าเปิ้ลวาดภาพทางอากาศให้ดูนะ แปลงสวยๆแบบนี้นะคะ หายากนะ ราคาถูกๆไม่ถึงสองล้านนะคะ ติดต่อกันเข้ามานะ เพื่อที่จะได้ที่ดินที่สวยๆด้วย อ่า สำหรับคนที่ทำอยากทำบ้านอะ จัดการได้เลยค่ะ แค่เขียนแบบบ้านแล้วก็ทำบ้านสวนเสริมต้นไม้เป็นไม้ล้อมก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นพืชเกษตรก็ได้นะ เพราะว่ามีบ่อน้ำ อันนี้เอาเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะคะ บ่อน้ำนี่เป็นน้ำที่ซึมมาจากใต้ดินนะ เพราะว่าขุดเพื่อที่จะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ เราจะเห็นว่าอยู่ อยู่ด้านหลังของบ้านหลังคาสีชมพูสีฟ้าเนี่ย อยู่ด้านหลังเนี่ยที่เราเป็นวงไอ้รูปแปลงที่ดินเนี่ยค่ะ สวยๆเนี่ย เป็นขอบของต้นไม้เลย มันจะแบ่งสัดส่วนให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจมาจากกรุงเทพก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนะคะ สวยมาก ภาพแจ่มมากนะคะ แล้วก็มาจากกรุงเทพก็สะดวกสบายค่ะ เข้าเส้นไปแก่งกระจานก็ได้ เข้าเส้นสามแยกท่ายางก็ได้ หรือเส้นหนองเพาะทาน เส้นสายหนึ่ง สายสอง สายสาม เข้าได้หมดเลย มาได้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ในพื้นที่เนี้ยเปิ้ลเห็นมีต้นมะนาวอยู่ด้วยนะ ถ้าใครชอบมะนาวก็ปลูกมะนาวก็ได้เนาะ สำหรับบ้านสวนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลก็ขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ รายละเอียดเปิ้ลได้บอกเอาไว้หมดแล้ว ถ้าอะไรที่สงสัยโทรเข้ามาสอบถามเปิ้ลได้นะ